แสงแดด
สบายดีพี่น้องสบายดีอีแม่
สบายดีพี่น้อง แซ่บแซ่บ ทั้งปากกับผัดอิ่มทั้งใจกับผัดดีพี่น้องเอ้ยกินอิ่มกินน้ำสำราญเพื่อนนะ
จะแม่นดีนะแม่อุ้ยอีซานมกะ
แม่นดี
มาเฮ้ยมามา
มาเลยแม่โตโน่
มากินน้ำเมียนแม่โซโน่ เลือกเอา
สองสาวอะ
เป็นพ่อหรือเป็นผัวเลือกเอาโลด สองขอบสามสองห้าแค่ว่า
โตโน่ แรกไม่ใช่อีกมากินเนี่ยว่ะ พอได้ว่าอย่ามันจางบ่จางนอนเราซ้ำ ไม่เข้าห้องน้ำบ่เคยแก้เสือ
ช้อนหมูดอก เบิดแก๊สแล้วพอ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะคุณแม่ทางไต้หวันนะคะ
ที่ส่งมาผ่านซื้อมา
อันนี้นะมาอีกส่วนหนึ่งยังอีกอยู่ไม่ได้เอามาเบิด
ยังเลือกอยู่ ไปมาเบิดพี่น้อง
โอ้ย
นี่ไก่กวนนี่พี่น้อง
ปีกเป็ด 3 โลแล้วก็
แซมเมอร์แก๊สหนึ่งพี่น้อง
ชัมเมอร์ 1 แก๊ส 1ลังใหญ่นะคะ
จำสกินพี่น้องเอ้ยขอบ่คุณหลายๆค่ะ
คุณพี คุณพี่ก่อนอื่นนะคุณพี่นะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณพี่นะฮะที่ซื้อของในร้าน
โดย
เสียงหนังมาอยู่
พี่ขอบคุณหลายๆเด้อ แม่ผมไปพันมาหน่อยหาโตนอนอยู่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มาหน่อยหาโตนอนอยู่นะ
ทำไมไม่เบิดละ
พี่ขอบคุณหลายๆเด้อที่ เลี้ยงอันคุณแม่กับลูกสาว
โดย
ครับ
ทางแม่กินอิ่มทางลูกสาวก็ให้เจริญเด้อให้ลูกให้เรื่อง
กูบ่กินเลยเลยอันโคกนะ กูบ่กินหรอกอันนี้เลย
แม่น
เสียงยังปรุงแต่งปรุงแต่ง
นะครับเจ๊ลอย
เห็นแม่นะตอบแล้วติแหละ แล้วเบิ่งคลิปเพิ่นอ้าวผัดลูกสาวเพิ่นเฮาบ่ตอบแม่เพิ่นนะ
แม่ยกมันไม่ยก จะได้ว่าจะออกลูกตัวใหญ่หรือตัวน้อยตัวน้อย
เออตัวนั้น ขอบคุณค่ะ
เลิศเนาะ
โดยแม่ก็ลูก <chuckles>
จอไม่ดูกับเปรี้ยวได้ค่ะ
โดย
เดี๋ยวบ่มีหมองลง
บ่มีหม้องลงแนวไหน บ่มีหม้องลงแนวใดคุณพี่ เวลาอันซ้อมให้ลูกคันน่ะบ่ ผู้ชายก็เมือแหละ
<laughs> โดย
ผู้ชายมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ก็เมือแหละ เด้นะผู้ชาย อีแม่ผู้ชาย
ยันดัก
หนูว่าแล้วจัง
ขับรถแอ่นดากเนี่ย
ลงอยู่ลุ่มน้ำ
พุงเด้บ่
อยู่ไอ้ฟ้าวกินแล้วโยนกระดูกลงไปให้มันอยู่หลุมพู้นนะ เขาใส่น้ำตาลบ่
ใส่จังเลย
มันใส่น้ำหลายโพด
ลง
ชานมแม่พี่ทิมมี่แม่
ลงพุ่นแล้ว
มันสิโดดข้างๆบ่นี่แม่ ทิมลงแม่
พุ่นพุ่น พุ่นลงไปไหม
ไปไหม
ลงไปไหม
ไปนะ ไปลงไป
อ้าวคือยังบ่มาอยู่
ค่ำมาผัดหนาว
หนาวเขาหนาวเขา
หนาวแห้งเลย
มันจะเริ่มหนาวได้มาพอหนาว
สิได้ซักแห้งได้บ่นี่
บดดอกนิ้วยีบดอกจานดอกนิ้วเป็นปุ่มอยู่แต่ละต้น
บาดบ่ได้เด้อคัน เอ้าใส่บ่ได้
หนี
ดูเพลงไปเอามันเปิดแม่เอ้ย
ตอนแรกว่าสิเข้าไปกินอยู่พู้น ผัดม่วนแต่ไปติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์หรืออึกกระทึกนึกน้อง ดูแม่มันเอนแม่เอ้ย แม่มันเอนลงทางใต้แม่
เอ๊ะเนาะ ก็จะแม่จังหวะให้ตัดอันไม้พอดีแทะพอดีละเกียนพอดีละ ตั้งไว้ตั้งไว้
เอาค้ำเลยเป็นหยังแม่
ค้ำก็ได้เป็นงามค้ำ
เนาะ งามค้ำเลย
เอาเปิดมือเปิดเว้นให้แต่มาเฮิกไปมันก็ยันมันเอง ตัดไม้งามแท้นะไม้กลมนะก็ได้
มื้อฮื้อบ่วันศีลน่ะ
12มัน13มัน
ที่สี่มื้ออื่นน่ะ
15บ่ฮือบ่ฮือ
มื้อฮื้อ จะได้ไปปากช่องเด้อมื้ออื่น
เจ็ดห้าบ่เจ็ดห้าบ่ บ้านกูมาหอดปะ
ระหว่างกูถ่ายคลิปอยู่นี่เดี๋ยวมันก็โทรเข้ามา
ชานมลงไปลงพูด
อืม
พูดไปแม่
ฮ้อน
บ่ลงเลย เออมีผู้เอาบ่
แม่ผู้บ่าวผู้บ่าว บ่าว <laughs> ยิ้มเป้ยโลด
อืม บ่ดีกว่า เขาแล่นั่นเขาหน้าปีปีนี้ได้500ปลาย
ปาด
แต่เดี๋ยวเราบ่เคยได้ปานนี้จักเทื่อแล้วว่ะ
อืม
แล้วบัดเนี่ยหน้าแรกสิเริ่มลงอีกแล้วนี่ สิเป็นชาติเขาเจ้ามีแสดงมีเขามีเขา ถามนะบ่ลงหน้าแรกบ่เตรียมเลย
ในพื้นที่หน้าร้านมันพอดี
อืม
มันเป็นบ่อนเที่ยงเลย
มันเป็นเริง
เดี๋ยว
เฮาก็เฮ็ดได้นี่คือแม่นโซลาร์เซลล์
เออ
<coughs> เฮ็ดได้แต่เฉพาะนี่นะ
เออเฮ็ดน้ำเดี๋ยวมันนี่ก็
อ้อมทางนั้นเด้
มันเป็นเที่ยงแบบ
อ้อมทางงัวไว้แล้วก็พอแม่เอ้ย
เออ
ยกแม่
ตั้งกล้องนะ
อืม
ลูกคิดว่าอันอาจารย์เท่ผู้ใดของใดนี่ล่ะ
อืม
ของทรงมันคือการ
แม่นแต่มื้อเหมือนกัน
เลยเอามือออกจากปาก
เอาพอดาไปแชร์ขึ้น
คือหล่อขึ้นกว่าเก่าแม่
ไหนป่ะ
อ้าว อ้าว <laughs> เห็นผู้บ่าว
อยู่สวนเหรอ นั่นอยู่สวน
บักดาวมันถ่ายคลิปอยู่
อืม
มันมาแต่ตัดผมนี่มันอยู่ในนี่
บาดาลนะ
เราอย่ามาเราจะบ่มีบัลลงหรอก
อืม
คุณอาวค่ะตากล้องมาให้หนูแน่ ใส่อาวนี่จะเป็น
ชานอม
ได้ยินบ่ จานนมขึ้นมายัง
นอนลง มากินใช่ไหม นอนลงหน่อยนะนอนลงอยู่ดีๆ นั่งกินอยู่พี่ก็แนมเห็นผู้บ่าว
อืมจะทำได้บ่
โพดอันนี้นะ
นะ ตูบอันนี้มันชายามีชายาอยู่เลยแม่เออ
แม่ <laughs> มันเคยมี ไม่บาน
ตูบมาน
พี่น้องคันมาสิมานอนทุกคืนทุกคืน
อืม
ประมาณแล้วมาอยู่นี่ บ่
จะมานอนทุกคืนนะ
เอา
<laughs>
อีแม่ <laughs> ผู้บ่าวว่าซั่นสิมานอนทุกคืนนำสาวเอื้อย
เออ <laughs>
เอื้อย วันนี้คืนนี้มึงก็เปลี่ยนให้เป็นอีแม่อีแม่ก็ต้มก้มก้มหัวอยู่
อืม โดย <laughs>
ว่าขี่รถมาก็มาจอดแล้วก็ขึ้นโกยขึ้นมาหาอีแม่
แม่ เปลี่ยนบ่อนนอนให้แม่บ่ <coughs>
อืม
เราจะมาเราใส่ปลอกก่อนนะ
อืม
อ๋อเจ้าคือหอมแท้มื้อนี้
อืม
อืมผิวเจ้าคือนุ่มแท้
ย่านลง ย่านละลงตูบอยู่
<laughs>
<laughs>
<laughs> ย่านละลงตูบอยู่เนี่ย
อืม
ใช่แหละ
ดาว โน่ มาได้ไหม
พัดสิว่า เขาสิว่าจัดให้แม่ก่อนจัดให้แม่ก่อน
อืม ของขับดาวมาลอย
แม่
ฮะ
อีแม่บอกคือห้องภาษาไทยบ่
คืนฮอด
ที่นอนนั่นอยู่นะ
โดยมาคืนนอน
<laughs>
นึกมันนอน
อีแม่อยู่ซ้ายอยู่นี่เนาะ
เออแม่ยอดมากันนอน
<laughs>
แล้วจ้า
เอาครับ
อีแม่อยู่นี่กูอยู่หัน
ไม่ผัดตายใช่เนาะ มันเป็นยังเป็นพยาธิบ่
บอมันเห็นอีแม่แล้ว
เออ
<laughs>
มันไหนโลกทุกสา มันหนีไปตายจะดอกนะ
มันเหลือใจกูตายดีกว่ากูมาอยู่แล้วกูเบื่อแห้ง
เออ
หนูปัดดื้อ
<laughs> เอานม
บ้านเนี่ย เออ
มาเพี่มาพี่ โอ้ยซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย อีสานนมวนเด้
โดยขอบคุณหลายๆค่ะ
พี่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีมีแห้งให้อุดมสมบูรณ์ขึ้นกว่าเก่าเด้อ ซอกมาหาได้เงินคำกำแก้วหลังมาคือน้ำคือใน เจ็บไข้บ่ให้มีมาปน
ขอให้มี
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
แม่
ขอให้งานดีตลอดไปนะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่เด้อ
ความยากความจนบ่ให้มาไกลจักเทื่อ
คะคุณแม่
คุณพี่ มือบุญบ้านในวันที่7อย่าลืมมัน เลี้ยงลูกสาวกับคุณแม่อีกเด้อ
แม่หนูขอสองลังได้ไหม
เพราะว่าพวกหนูจะมาใช่ไหม
แม่หมูหนูจะมา
อืม
ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
ขอบคุณค่ะ